ครับผมจะถ่ายทำ ขุนแผนสามนาง นะครับ ใส่กรอบมาใหม่ๆเลยนะครับใส่กรอบใหม่เอากรอบสแตนเลสออกนะครับที่เหลือเหลือสองอันนะครับ เหลือสององค์นี้นะครับถ้าสนใจก็ ท้ายๆผมจะบอกเบอร์โทรนะครับดูไปก่อน ก็แบบเดียวกันกับที่ขายไปนะครับที่ปล่อยไปนั่นก็เป็นสแตนเลสนะครับ อันนี้เป็นทองไม่ลอกไม่ดำนะครับ จำนำไม่ได้นะครับ ของแท้เลยนะครับสามนางขุนแผน เมตตามหานิยม อยู่ยงคงกระพัน เชี่ยวคาดบารมีสามสิบทัศครอบจักรวาลนะครับ ไม่ว่าท่านหญิงท่านชาย ถู ขึ้นคอได้ทุกคนนะครับ ตัวนี้ ใส่กรอบอย่างนี้ก็ สวย มัง สวยงามมากนะครับ นี่ครับดูด้านหน้ากับด้านหลังนะครับนี่ดูด้านหลังนี่ด้านหน้านะครับ ชมก่อนดูก่อน นะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับทำมาค้าขาย เมตตามหานิยมไม่ว่าท่านหญิงท่านชายนะครับ ตัวนี้เป็น นวโลหะ นะครับ เป็นเนื้อนวโลหะ ไม่ว่าท่านหญิงท่านชาย ขึ้นคอได้ทุกท่านทุกคนนะผู้หญิงก็ใส่ได้ผู้ชายก็ใส่ดีนะครับ ชมก่อนดูก่อน นะครับ สวยงามจริงๆนะครับ สุดยอดนะครับ ถ้าต้องการก็โทรได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า แปด สอง เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า สาม ห้า ถ้าต้องการนะครับถ้าไม่ต้องการไม่ไม่ต้องโทรนะครับ ถ้าชอบก็ราคาก็ต่อรองกันได้นะครับ ราคาก็เท่าๆกับที่ปล่อยไป อันนี้ผมเอาสแตนเลสออกนะครับเลยเอา ทองใส่นะครับ ถ้าอยากได้ก็ติดต่อเลยนะครับ เมตตามหานิยม บารมีสามสิบทัศครอบจักรวาล ไม่ว่าท่านหญิงท่านชายนะครับ หรือคนเฒ่าคนแก่ก็ใส่ได้นะครับ เมตตามหานิยม บารมีสามสิบทัศครอบจักรวาลเลยนะครับครอบจาก จักรวาลหมายถึงว่านะครับดีทุกอย่างนะครับ ถ้าชมถ้าดูแล้วก็ขอขอบคุณท่านทุกท่านทุกคนนะครับ ครับขอบคุณครับ เบอร์โทรก็บอกแล้ว นะครับ ศูนย์ เก้า แปด สอง เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า สาม ห้าผมอยู่ร้อยเอ็ดครับขอบคุณครับ